กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเตี่ยกับเสี่ยนะครับ เราจะไปติดตามชมกันต่อนะครับว่าผู้บริหารในรุ่นที่ 4 ก็คือคุณปริญญานั้น เขาจะมีวิธีการในการบริหารกิจการอย่างไร และเขาจะมีแนวทางในการรักษากิจการที่ต้องถือว่าเป็นมรดกตกทอดของบรรพบุรุษให้อยู่ได้อย่างยาวนานได้อย่างไร ติดตามรับชมกันเลยครับ
ในช่วงแรกที่คุณปริญญาได้เข้ามาดูแลกิจการนั้นนะคะ คุณปริญญาบอกว่าไม่ค่อยมีปัญหากับการบริหารงานมากเท่าไหร่นักค่ะ แต่ส่วนใหญ่นั้นก็จะมีปัญหากับการปรับตัวให้เข้ากับตลาดภายนอกที่มีเทรนด์ในการดื่มกาแฟ ปรับเปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยแนวคิดและวิธีการบริหารจัดการที่เป็นระบบระเบียบ ก็ส่งผลให้คุณปริญญาบริหารร้านเอี๊ยะแซได้อย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็ขยายมาเป็นกิจการแฟรนไชส์ในที่สุดค่ะ
ส่วนใหญ่อุปสรรคไม่ค่อยมีนะฮะมีแต่เรื่องการปรับตัวให้เข้ากับตลาดภายนอกก็คือสำหรับเยาวราชเนี่ยเราเรียนรู้อย่างหนึ่งว่าเราทำอะไรเยอะไม่ค่อยได้ เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าที่ค่อนข้างผูกพันกับร้านมาใช้เวลานานมาก แม้กระทั่งการปรับเปลี่ยน packaging หรืออะไรเคยพยายามติดแอร์ที่ร้านแต่มันไม่ work นะครับทำเอี๊ยะแซเคยติดแอร์ทั้งหมด2 ครั้งไม่ work เพราะว่าลูกค้าเขารู้สึกเขาไม่มีความสุขเหมือนแต่ก่อนเขามาทานเหมือนเดิม แต่ว่าเขา prefer ที่จะไปนั่งข้างหน้าเขาชอบอย่างนี้
ครับครับ
เขาชอบอย่างนี้ฮะ แต่สำหรับทำเลอื่นที่เรามาปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมก็จะมีพวกเอาเมนูใหม่ๆเข้าไปพวกกาแฟสด รูปแบบการตกแต่งร้านค้าก็จะออกเป็น modern Chinese ครับตอนผมเข้ามาดูใหม่ๆก็ตอนนั้นจะเป็นช่วง เกือบคาบเกี่ยวกันที่กาแฟสดเริ่มจะบูมขึ้น นะฮะตอนเขาบูมใหม่ๆเราเองซึ่งโดยพื้นฐานแล้ว เราเป็นโรงงานที่ส่งเมล็ดอยู่แล้ว ครับแต่เราไม่ได้เอาเข้าตัวร้านเราเอง ครับก็พอสักพักหนึ่งเราพอเราไปได้พื้นที่ตามสถานที่ต่างๆเนี่ย รู้สึกว่าทางเจ้าของสถานที่เองหรืออะไรเองเขาก็ happy ที่อยากให้เรามีเมนูกาแฟสดด้วยนะฮะหลังๆก็จะเห็นเอี๊ยะแซที่เป็นอีก shop หนึ่งก็คือเป็นเอี๊ยะแซพลัส ซึ่งโครงการนี้ ได้รับการเริ่มต้นจากการร่วมมือกันระหว่าง ธนาคารกสิกรไทยที่กรุณาลงมาร่วมการตลาดด้วยกันกับเราซึ่งเป็นพ่อค้านะฮะ ก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างจากการทำตรงนั้นแล้วก็ยังต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้นะครับ shop ตรงนั้นเรียกว่าเอี๊ยะแซพลัส
เรียกแต่พัก
ของพลัสเนี่ยก็จะมีเมนูเพิ่มก็จะเป็นพวกกาแฟสดติ่มซำ
ครับ
นะครับแล้วก็มีพวกเครื่องดื่มปั่นต่างๆที่เด็กวัยรุ่นทาน ครับ
พอไหมครับเรื่องของคุณภาพที่มันยังควบคุมไม่ได้
ตรงนี้เราค่อนข้าง strict นะฮะแต่ว่า เราก็จะมีการ follow up ก็คืออย่างตัวผมเนี่ยผมก็จะเวียนเข้าที่ร้านแต่ละที่เนี่ยเข้าไม่เป็นเวลา
ครับ
นะครับลูกน้องจะไม่รู้ว่าวันไหนจะเข้ากี่โมง แล้วเราก็จะไป check up แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยเราได้ก็คือฐานลูกค้าของแต่ละที่เนี่ยเขาจะบอกเราเอง วันนี้เขาไปทานไม่อร่อยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบอกละเพราะเราสนิทกับเขา
ครับ
นะครับคิดว่าความสัมพันธ์ของเจ้าของร้านซึ่งอันนี้มันคือธุรกิจที่ขนาดเล็กที่เราคืองานค้าขายงานบริการถ้าเจ้าของร้านมีสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเนี่ย
ครับ
คิดว่า control ไม่ยาก
ครับ
ครับ
ร้านกาแฟร้านเล็กๆสู่ธุรกิจแฟรนไชส์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้นะคะและด้วยแนวคิดของการทำแฟรนไชส์ที่ไม่เหมือนใครนั้นก็ส่งผลให้ร้านกาแฟเอี๊ยะแซเป็นแฟรนไชส์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพซึ่งแม้จะมีใครที่มีเงินมากสักแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีใจให้กันแล้วคุณปริญญาก็เลือกที่จะไม่เอาแบรนด์ของตัวเองที่สู้อุตสาห์สร้างสมมากว่า 80 ปีเข้าไปแลกอย่างเด็ดขาดค่ะ
แฟรนไชส์ของผมเนี่ย คือไม่ได้ตามตำราเลยนะฮะเราเรียนมายังไงเราก็ไม่ได้ใช้ตามนั้นเลยคือว่า ของเอี๊ยะแซจะเน้นอยู่2อย่างเอาเริ่มจากวัตถุประสงค์ที่เราทำเนี่ยเพราะว่าเราครอบครัวเล็ก นะครับการที่หลายๆสถานที่เนี่ยจะ prefer เข้ามาเราเยอะมากให้เราไปลง ในช่วงเวลาหนึ่งช่วงตอนเศรษฐกิจบูมซึ่งเราไปได้ไม่หมดถึงเราไปได้หมดเนี่ยเราดูแลเองได้ไม่หมด นะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงให้เอี๊ยะแซเนี่ยยัง maintain การกระจายสาขาอยู่ได้ใน rate เดิม
ครับ
นะครับเพราะแน่นอนการประกอบธุรกิจนี้ย่อมมีเกิดขึ้นมีลดลงเกิดขึ้นลดลงก็ตามกระแสตลาดและเจ้าของสถานที่ด้วย ก็เลยเกิดไอเดียแฟรนไชส์ขึ้นทีนี้แฟรนไชส์ของเอี๊ยะแซเนี่ยเราเลือกคนทำ
โอ้เลือกด้วย
นะครับก็คือเราไม่ใช่ลักษณะที่ไป prefer ให้ใครมาซื้อแฟรนไชส์เรานะแบบมาซื้อเหอะแฟรนไชส์เราดีนะอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเราถือว่าดีถือว่าตัวเองอวดดีแล้วทำอย่างนั้นนะครับต้องเรียนให้ทราบคือ อย่างเดียวเลยที่เราไม่ทำอย่างนั้นที่เราต้องเลือก เหตุผลเดิมฮะเพราะเราครอบครัวเล็ก นะครับถ้าผมปล่อยแฟรนไชส์ได้เยอะมากๆตามสาขาที่โทรเข้ามาถามเนี่ย เราดูแลกันเองเราดูแลไม่หมด นะครับพอดูแลไม่หมดแล้วก็จะเกิดปัญหาทีนี้ลูกค้าก็จะ complain ละ
ครับ
เอ๊ะไปทานเอี๊ยะแซที่นี่ไม่ work ไม่อะไรเดี๋ยว มันจะเกิดผลร้ายมากกว่าเพราะฉะนั้นแฟรนไชส์ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคือคนที่เราคุยแล้วเราเลือกแล้ว นะครับในทางกลับกันเราเลือกเยอะขนาดนี้เราย่อมคิดค่าธรรมเนียมที่เป็น friendly กับลูกค้าด้วย
ครับ
ค่าธรรมเนียมที่เอี๊ยะแซคิดในแง่ของการ operate แฟรนไชส์เนี่ยเราคิด ในความเป็นจริง นะครับจุดแตกต่างที่หนึ่งไม่มีการคิด GP หรือหักเปอร์เซ็นต์จากยอดขายนะครับจุดแตกต่างที่สอง เราไม่คิดเหมา
อืม
เอี๊ยะแซไม่เหมานะฮะไม่เหมารวมว่าจ่ายมากี่แสนกี่แสนแล้วก็1 ล้าน
อืม
หรือเหมาเป็นตารางเมตรเราไม่เหมา
อืม
ลงทุนตกแต่งร้านเนี่ยลูกค้าอยากตกแต่งยังไงเชิญเราไม่บังคับวัสดุ
อืม
แต่ต้องอยู่ในรูปแบบที่เราให้เลือก รูปแบบที่เอี๊ยะแซส่งให้เลือกเนี่ยมีเป็นสิบสิบแบบเลยสำหรับแต่ละพื้นที่แต่ละทำเลต้องเลือกเอาแบบใดแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ถ้าส่วนตรงนี้เราใช้ไม้จริงคุณจะใช้ไม้หน้าสามโครงเป็นไม้อัดเรื่องของคุณ
อืม
แต่ผมมองไปข้างนอกเนี่ยมันต้องเป็นเอี๊ยะแซเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าสัญญาเนี่ยเราเก็บเฉพาะที่จะเลี้ยงระบบได้ เอี๊ยะแซจะส่งวัตถุดิบในราคาที่ต่ำ ต่ำมากๆนะครับแต่ว่าเรามีค่าธรรมเนียมรายปีค่าธรรมเนียมรายปีจะมาถัวหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายในการขนส่งคือค่ารถ
ครับ
ค่าสต็อกของ ไม่ว่าจะเป็นพวกแพคเกจจิ้งหรืออะไรวัตถุดิบของเอี๊ยะแซจะทำเองทั้งหมด
ครับครับ
ครับจะไม่มีสารกันบูดพวกนี้เราไม่ได้ไปบวก GP กับลูกค้าเราเองเพราะว่าเราถือว่าแฟรนไชส์ซีเราคือครอบครัวเรา
ครับ
แต่ลูกค้าคือลูกค้าแต่แฟรนไชส์ซีไม่ใช่
ครับ ครับ
เอี๊ยะแซไม่ได้มองแฟรนไชส์ซีเป็นลูกค้า เราต้องจับมือกัน
อืม
ฮะเพราะฉะนั้น
เหมือนเราไปด้วยกัน
ไปด้วยกันจะเป็นกลุ่มพิเศษ
ครับ
จะเป็นกลุ่มพิเศษก็มีข่าวอะไรเกี่ยวกับเราเขาก็จะเป็นคนแรกกลุ่มแรกที่รับรู้ เมนูนี้มาพี่เอาไหม margin เท่านี้เราเปิดหมดแต่กับลูกค้าเราไม่นะฮะนี่เฉพาะใน scope ของแฟรนไชส์ซี
ครับครับ
ครับ
แม้ว่าในปัจจุบันนะคะแฟรนไชส์ของร้านเอี๊ยะแซจะมีอยู่จำนวนไม่มากนักแต่คุณปริญญาก็มั่นใจค่ะว่าร้านเอี๊ยะแซทุกสาขานั้นเป็นร้านที่มีคุณภาพทัดเทียมกันทั้งในด้านรูปแบบของร้านแล้วก็รสชาติของกาแฟที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของเอี๊ยะแซไม่ผิดเพี้ยนไปจากอดีตที่บรรพบุรุษได้ถ่ายทอดเอาไว้ค่ะ
โอ้ทำมาถึงวันนี้เหรอ7 ปีกว่าแล้วฮะ
สำหรับการขยายแฟรนไชส์
ครับก็มีเกิดขึ้นมีลดลงตามภาวะ
สูงสุดที่เคยได้เป็นสาขามากี่สาขา
11ครับแต่ช่วง11นี่เป็นช่วงอะไรที่คือต้องบอกก่อนว่าเราปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดในเงื่อนไขของการ
ครับ
รับแฟรนไชส์
ฮะฮะ
ช่วง11นี่ตอนนั้นเจอนายทุนซะเยอะ
อืม
นายทุนแบบว่าลงเงินอย่างเดียวแต่เขาไม่
ไม่ได้ใจรัก
operate ร้าน ก็ลูกน้องเขาจะสนิทกับเรามากกว่าเจ้าของร้านครับแล้วก็มีหลายแบบมีแบบ เซ็นสัญญากับเจ้าของสถานที่ไม่เคลียร์แล้วก็โดนบีบที่หลังอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ปัจจุบันมีกี่สาขาครับ
มีบ้าง ปัจจุบันเหลืออยู่แค่ 3 เอง
ที่ไหนครับ
3 เอง มีแมคโครจรัญสนิทวงศ์นะครับอยู่โซนพลาซ่า
ครับครับ
นะครับแล้วก็มี ที่ภูเก็ตเนี่ยเปลี่ยนมือแล้วก็คาดว่ากำลังน่าจะใกล้ๆอยู่เพราะเป็นกลุ่มเพื่อนๆกันนะครับแล้วก็ที่ขอนแก่น
ครับ
ครับ ของเราถ้าลูกค้าได้ทานเขาจะรู้เองนะฮะเขาก็จะรสชาติของเราเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเลยเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเราถ้าเทียบเบสจากกาแฟสดที่คนทั่วไปรู้จักนะฮะเอี๊ยะแซเนี่ยมันก็คือกาแฟสดแหละ แต่ว่าเราชงจริงๆบ้านเรามีมาตั้งนานแล้ว คนไปผูกติดกับว่ากาแฟโบราณคือต้องชงถุง แต่จริงๆแล้วข้อแตกต่างในมุมที่เรามองไม่เหมือนคนอื่น กาแฟโบราณเนี่ยมันจะมีส่วนผสมอย่างอื่นด้วยนะครับในการ ชงหรือว่าลดต้นทุนอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าของเอี๊ยะแซเนี่ยเราใช้กาแฟแท้ชาแท้ 100% ไม่มีสีไม่มีกลิ่น เพราะฉะนั้นมัน concept เดียวกัน
ครับ
concept เดียวกันกับที่ต่างชาติเขาทานกาแฟสด นั่นคือ pure เลยมาคุณมาคั่วมาแล้วเสร็จปุ๊บคุณก็มาชงให้ลูกค้า แต่ฝรั่งชงใส่เครื่องเสียบไฟแล้วก็ทีละแก้ว
ครับ
ของเราชงไม่ต้องเสียบไฟเราใช้เตาไฟอย่างเดียวครับ
จากการบริหารงานของคุณปริญญา จึงทำให้ร้านกาแฟเอี๊ยะแซซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นร้านกาแฟเล็กๆนั้น สามารถที่จะดำเนินอยู่ได้บนเส้นทางของธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ เราจะมาติดตามกันต่อนะครับว่า อะไรที่ทำให้ร้านกาแฟเอี๊ยะแซนั้น สามารถยืนหยัดอยู่ได้บนเส้นทางธุรกิจ มายาวนานกว่า 4 ชั่วอายุคน ตลอดระยะเวลากว่า 84 ปีครับ